สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยระเบิด Official ครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยงครับพี่น้อง โอ้โห ครัวคุณนุ้ยใช่ไหมครับเนี่ย
ชูรสบ่ทันได้ใส่ค่ะ
โอ้สวัสดีครับ ครัวคุณนุ้ยทำอะไรอุ้ย ต้มซีอิ๊วไก่แน่นอนเลย <coughs>
ก็จะใส่ชูรส
โอ้ยเดี๋ยวหันหนีก่อนนะ
เดี๋ยวตกใจ
เดี๋ยว พี่นุ้ยใส่ชูรสเดี๋ยว น้องกานต์ชัยหันหนีก่อนนะ น้อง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 ใจเย็นน้อง <laughs> โอ้หนามมากเลยครับพี่น้องครับ ที่นอนเยอะแยะเลย ไม่โดมน้ำไหลไหม ฮะ โอ้รถบัสจอดนี่ครับพี่น้องครับ กินเลยกินเลย อุ้ย มันจอดนี่ใกล้ๆนี่ตัวนี้ มีฝักบัวด้วยใช่ไหมเนี่ย นี่ไง
มีแต่ไม่ไหล
ใช่ไหม หนาสิปล่อย ให้หม้ออาบเนาะ นี่พี่น้องครับรถบัสจอดนี่เลยครับ สุดยอดเลยนะครับ เอา เขา
โอ้นั่งน้อยๆเลยไปนั่งในบ่โถส้วม
เฮ็ดคลิปเลี้ยว แลนมาปวดขี่ไหม อุ้ยไปนะ หายบักยาวว่าเขาวะ ผู้เอห้องน้ำแบบเลิศ ไม่มีประตูเลย
เอา
แบบโถส้วมเล็กๆไหม
ของเด็กน้อย
ของเด็กน้อยไหม
ตรา นครขวางคุณโยมปานเทพตราเสนาคุณโยมพงษ์พัฒน์ตราเสนานางส ว ธนมาศนะปรางเสนาเด็กชาย พยากรนะปรางเสนาทำบุญพระป่าลอยฟ้า100 บาทสาธุ
มาจากไหนอิ่มวะสัน
นี่แม่จะมาเบิ่งแกงผักหวานกับปลาคอได้เพียง มาเบิ่งตัวปลาคอ
ว่าถ่ายกินพร้อมกัน
ผู้ใดเบิ่งตัวปลาคอผู้ใด
กินเลยกินเลย
มาซี่มึงนี่นี่
ถือไปน้ำเนี่ยสม
อิหยัง
สมไปหน่อย
นี่นี่
มา
เอาบ่พี่บ่
ฮะ บอกินจำตัวนี้ล่ะ
เอาพัก
โอ้ยขอยเฮ็ดจีนแห่งเขารู้ต้นแขว
มีอยู่ดิ
บ่
เดี๋ยวทอดอัน
ถอดไปไหมเอิญได้เด้อ
ทอดมัมแล้วนี่สิเอิ้นมาเอา
ไหวไหม ไหวหรือเปล่า
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำแบบนี้เนาะเอาสาธุกัน
ขออนุญาต
ของแม่อยู่ทางโน้นคุณแม่อยู่ของพ่ออยู่ตรงนั้นดีเอาเสียงก็จับ
ขออนุญาตนะขออนุญาต
น้ำบ่ไหล
อนุโมทนาบุญกับคุณโยมจำคุณโยมแม่จำปา
น้ำบ่ไหลติ
ทำบุญ
เปิดมึงดูเปิดมึงดูน้ำไหลบ่
อนุโมทนาบุญกับคุณโยมสุพรชัยคุณธรักคุณโยมนางสาวนันตพรปราศนาเด็กหญิง
น้ำไหลบ่
ตาพรคุณธรักคุณเด็กชายปากรนะคุณธรักทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า100
โอ้
บาทอนุโมทนาบุญกับคุณโยม
เอา พยาบาลขึ้นมาก่อนหมู่มื้อนี่
มาไรนางสาววรรณาสมใหม่นะและครอบครัวทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า100 บาทจ้า
สาธุขออนุโมทนาบุญให้กับว่าที่ร้อยตรีหญิงจีรพาเนาะ พลสาร่วมบุญร่วมกุศลที่ดินมา100 ตารางวา100 บาทอนุโมทนาบุญให้กับนะคุณอดิศักดิ์นะครับสร้อยวา
ยาว
บุญร่วมกุศลที่ดินอีก100 ตารางวา100 บาทเจ้าค่ะ
ยาว
สาธุ
พ่อเห็นไอ้ยาวพ่อ คิดถึงโถส้วมข้างหลัง มันเป็นโถส้วมเล็กหน่อยไหม
สาธุจ้ะพี่น้องนะบูชาพระ
เอาขึ้นมาหอดก้อนมื้อนี่
บูชาพระ
คือมาหอดก้อนเวทีมื้อนี่
แม่กันก่อนนะ มาทำบุญใหญ่ทำให้พ่อให้แม่กันก่อนจ้ะนะ ปักเสียบกันคนละแบงค์คนละใบให้พ่อสักแบงค์ให้แม่สักใบนะ อย่าเอาไม้ตอก
ไหวหรือเปล่า
พ่อแม่
ไหวหรือเปล่า
อย่างนั้น
เอาสาธุจะเอาทำให้เหมือนกันเนอะพ่อแม่ก็จะได้บุญเหมือนกันนะเอาสาธุจ้ะ
ทำเวลาหน่อยเร็วๆมันแดด
อย่าไปใส่ให้พ่อร้อยให้แม่
นะ
50 นะ
ฮะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่จะน้อยใจ
เอาสาธุจ้ะ
เร็วๆให้กำลังใจเฮ้ยเฮ้ย
เอาอย่าเอาไม้เปล่าไปวางไว้ข้างทางอย่าเอาไปทิ้งไว้ข้างโบสถ์เด้อประเดี๋ยวพ่อแม่จะเข้าฝันเอาเด้อ
วิ่ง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  วิ่งเข้าร่มเร็ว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  มองนอนเยอะแยะ พี่ง้อมายังพี่ง้ออ่ะ
เอาที่ดินด้านนี้เลยจ้ะแม่เอาเข้ามา
ฮะ
นะ
ฮะ
อนุโมทนาบุญกับคุณโยม
โอ้พักก่อนพักก่อน เข้าห้องน้ำก่อนหิวข้าวเข้าห้องน้ำก่อน
ปัทนะ
ปิดได้หรือเปล่าอ่ะ
นี่อะไรปัทนะฤทัยนาม
ฮะ ไหน
ฤทัยนามนะโยมรักใจ
นี่มาเข้าห้องนี้นี่
ฤทัยนามโยมรักษา
อ้าวขึ้นไป
ฤทัยนามโยมอุดรฤทัยนามนะทำบุญพระป่าลอยฟ้า100
หนึ่งสอง ขึ้น
บาทขอโอกาสอนุโมทนาบุญด้วยจ้า
ถึงหรือเปล่า ถึงไหม เออ
เอาสาธุนะ
รีตนแล้วพี่น้อง
ขออนุโมทนาบุญให้กับคุณแม่หนูเกณฑ์นะครับ อะไรเอ่ยเสวกไกรนะครับนะ เสวโกเนาะเอาสาธุจาก
ห้องน้ำในวัดก็เยอะมากเลยนะ
ร่วมบุญพระป่าลอยฟ้า
ห้องน้ำในวัดก็เยอะ
500 บาท
ห้องน้ำในวัดก็เยอะ
อนุโมทนาบุญให้กับคุณน้ำหนาวนะครับเสวโก ที่ดิน100ตารางวา100บาทอนุโมทนาบุญให้กับคุณนะ พรหมศิลป์นะครับนะ เสวโกที่ดิน100ตารางวา100บาทอนุโมทนาบุญให้กับคุณปาริชาตินะครับเสวโกที่ดินอีก100ตารางวา100บาทอนุโมทนาบุญให้กับคุณอนุชาเสวโกที่ดิน100ตารางวา100บาทอนุโมทนาบุญให้กับคุณหรูหรานะเสวโกที่ดินอีก100ตารางวา100บาทอนุโมทนาบุญให้กับคุณสุภาพรสอนติดที่ดิน200ตารางวา200บาทเจ้าค่ะ
สาธ
อนุโมทนาบุญให้กับคุณยายศักดิ์นะครับศรีสะอาดร่วมบุญร่วมกุศลที่ดิน100ตารางวา100บาทเจ้าค่ะ
ุ
สาธุเอาหลับไปแล้วมั้ง เอาสาธุ <laughs> เอาไปบ้านเราเอาไปบ้านเลยนะแม่นะเอาไปใส่อะไรได้บน
อาสาธุเนาะ
อาบในวัดดีกว่า
หิ้งพระก็ได้บุญกุศลจะได้หนุนนำเรา
เขาวัดพุ่น
อนุโมทนาบุญให้กับแม่นุชศรีสะอาดนะครับร่วมบุญร่วมกุศลที่ดินมาอีก100ตารางวา100บาทเจ้าค่ะ
อ่ะ
เอาสาธุ
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
ขออนุโมทนา
มาเลยจ้า
ผม
บุญนะครับนะขออนุโมทนาบุญให้กับ
คุณโยมจ้ะ